ปัจจุบันท่านมีวิธีไหนบ้างที่ใช้แล้วเห็นผล คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ช่วงหน้าฝนนี้ยิ่งอันตราย ตะขาบเข้าบ้าน รับมือด้วย 8 วิธี ดูแลอย่างไรเมื่อถูกตะขาบกัด เมื่อตะขาบเข้าบ้านสุดแสนจะอันตรายในเวลาหน้าฝน ตะขาบเป็นสัตว์ขาปล้องที่พบมากในประเทศเขตร้อนชื้นและเขตอบอุ่น โดยพบว่ามีผู้ที่ถูกตะขาบกัดนั้นเป็นจำนวนมากในแต่ละปี โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนที่มีน้ำท่วมบ่อย ถือเป็นสัตว์ที่น่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ทั้งน่ากลัวและน่าขยะแขยงสำหรับบางคน ซึ่งโดยปกติตะขาบก็จะมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก มีทั้งสีแดง สีดำ สีเข้ม ถ้าเป็นตะขาบไฟก็จะออกสีแดงๆ ถ้าเป็นตะขาบแบบในคลิปนี้ก็คือตะขาบตัวใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเมีย ปกติแล้วตะขาบก็จะมีขาเป็นคู่ๆ และมีหนวดและมีเขี้ยวพิษ ตะขาบมันชอบอยู่ใต้กระถางต้นไม้ตามที่แฉะที่ชื้น หรือตามอิฐบล็อกที่เรากองกองรวมกันไว้เช่นเดียวกัน เวลาเราจะย้ายอิฐบล็อกเมื่อไร เราจะมักเจอตะขาบทุกทีไป บางคนโดนกัดถ้ามีอาการแพ้อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ก่อนจะไปถึงวิธีการไล่ตะขาบ และวิธีดูแลเมื่อถูกตะขาบกัดนั้น เรามารู้จักตะขาบให้มากขึ้นกันดีกว่า ตะขาบเป็นสัตว์ขาปล้อง มีลำตัวยาวเป็นปล้องๆ แบนขนานราบกับพื้น ส่วนใหญ่มีความยาวของลำตัวตั้งแต่ 3-8 เซนติเมตร บางชนิดมีความยาวถึง 8 หรือ 10 นิ้ว ซึ่งจะมีขางอกออกมาเป็นปล้องจากลำตัว ปล้องละ1คู่ รวมเป็นจำนวนมากตั้งแต่ 30 ถึง 180 ข้าง ขึ้นอยู่กับความสั้นและความยาวของลำตัวนั่นเอง ถ้ามีอายุยิ่งมาก ขาก็ยิ่งมากตามไปด้วย ดังนั้นตะขาบที่เราพบตามบ้าน แต่ละคนที่เจอขนาดลำตัวและจำนวนขาจึงไม่เท่ากันนั่นเอง แต่ที่พบในไทยนั้นมักจะมี 21 ปล้อง หรือประมาณ 40 ข้าง โดยขาคู่หน้าจะเปลี่ยนเป็นเขี้ยวพิษ วางไข่ในที่ชื้นและต้นพืช ต้นหญ้า ใช้เวลาในการเจริญเติบโตนาน โดยลอกคราบประมาณ 10 ครั้ง ตัวเต็มวัยที่มีอายุ 3-5 ปี ในเวลากลางวันจะซ่อนอยู่ในที่ชื้นแฉะ เช่น ใต้ก้อนหิน ใต้เปลือกไม้ หรือขุดรูอยู่ในดิน หรือตามกระถางต้นไม้ ตามโอ่งน้ำที่ชื้นแฉะต่างๆ ออกหาเหยื่อในเวลากลางคืน ส่วนใหญ่ในเวลากลางวันตะขาบจะแอบซ่อนตัว กินแมลงเป็นอาหารหรือซากสัตว์ ซากสัตว์ก็เช่น ปลาที่ตายแล้ว หรือว่าเนื้อหมูเนื้อไก่ ตะขาบก็กินได้ทั้งนั้น วิธีไล่ตะขาบไม่ให้เข้าบ้าน วิธีการไล่ตะขาบไม่ให้เข้าบ้านนั้นก็จะมีอยู่หลายวิธี ขึ้นอยู่กับความสะดวกและความสามารถของแต่ละบุคคล ซึ่งตามธรรมชาติแล้วสารจะได้ทั้งสารเคมีและสัตว์เลี้ยง เช่น 1. การเลี้ยงไก่ หากเป็นไปได้ให้คุณเลี้ยงไก่ถือเป็นวิธีไล่ตะขาบที่ได้ผลอย่างมาก โดยไก่นอกจากจะป้องกันไม่ให้ตะขาบเข้าบ้านแล้วนั้น ยังช่วยกำจัดตะขาบได้ด้วย เพราะไก่เป็นสัตว์ที่ชอบกินสัตว์เลื้อยคลาน ชอบจิกชอบคุ้ยเขี่ย ดังนั้นเมื่อไก่เจอตะขาบหรือสัตว์เลื้อยคลานเล็กๆ ไก่ก็ยิ่งชอบไปเลย เพราะว่าเป็นอาหารและมีโปรตีนสูงด้วย ดังนั้นวิธีแรกการเลี้ยงไก่ก็ถือเป็นวิธีที่ดี แต่ถ้าบ้านไหนรำคาญเสียงไก่ขัน วิธีนี้ก็ไม่เหมาะเช่นเดียวกัน ถ้าบ้านไหนลองเลี้ยงไก่ดูแล้วมันไม่ work มันไม่เหมาะเพราะว่ารำคาญเสียงไก่ ก็ลองมาใช้วิธีนี้ดูนะครับ วิธีต่อไปก็คือเป็นการใช้สบู่ปิดไว้ตามรอยรูท่อต่างๆ เช่น ปิดไว้ตามรอยท่อน้ำ รูท่อน้ำ ช่องทางหนึ่งที่ตะขาบมักหลบรอดเข้ามาในบ้านเรานะครับ ก็คือตามท่อระบายน้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตามห้องน้ำ ห้องครัว ตามระเบียงหรือแม้บางทีก็ยังมีห้องนอน แทรกตัวอยู่ตามรอยแตกของผนังก็เป็นไปได้ วิธีไล่ตะขาบง่ายๆก็คือนำสบู่ไปวางปิดไว้บนฝาท่อน้ำดังกล่าว โดยสบู่ที่มีความลื่นและมีความด่างในตัวจะช่วยไล่ตะขาบออกไปได้นั่นเอง เพราะว่าความด่างของสบู่นั้นทำให้ตะขาบไม่ชอบ เมื่อลองใช้สบู่แล้ว ถ้าบางคนไม่ชอบหรือว่ายังไม่ได้ผล ก็ลองวิธีต่อไปก็คือใช้น้ำส้มควันไม้ ซึ่งน้ำส้มควันไม้ที่ขายตามตลาดตามร้านอุปกรณ์การเกษตรต่างๆ หรือตามซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นอีกวิธีหนึ่งในการไล่ตะขาบที่ได้ผลดี โดยน้ำส้มควันไม้จะมีกลิ่นและมีส่วนผสมของน้ำมันทาและยางเรซิน เมื่อนำมาผสมกับน้ำแล้ว ฉีดพ่นในบริเวณที่คาดว่าจะพบเจอตะขาบ และตะขาบจะเข้ามาในบ้าน จะช่วยไล่ตะขาบหรือแมลงมีพิษต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ในการฉีดพ่นควรระวังอย่าให้เข้าตาหรือโดนร่างกาย เนื่องจากมีความเป็นกรดสูง นอกจากการไล่ตะขาบแล้ว น้ำส้มควันไม้ยังไล่แมลงเล็กๆ พวกมด พวกแมลงเลื้อยคลานต่างๆ ได้อีกด้วย วิธีต่อไปก็คือการใช้โซดาไฟ โซดาไฟนั้นเป็นสารสารพัดประโยชน์ที่สามารถทำความสะอาดและป้องกันสัตว์ที่ไม่พึงประสงค์เข้าบ้านได้ โซดาไฟนั้นใช้แก้ไขในเรื่องท่ออุดตันได้ด้วย และเป็นอีกหนึ่งวิธีไล่ตะขาบไม่ให้เข้าบ้าน เพียงแค่เทโซดาไฟไว้ในห้องน้ำ ก็คือตามท่อน้ำนั่นเอง หรือจุดที่คาดว่าตะขาบนั้นจะเข้ามาในบ้าน เพียงเท่านี้ก็ไล่ตะขาบออกไปได้แล้ว ซึ่งวิธีต่อไปก็คือการใช้ปูนขาวนั่นเอง ลองเทปูนขาวตามจุดต่างๆที่คาดว่าตะขาบจะเข้ามาในบ้านดู และจุดที่ตะขาบซ่อนตัวอยู่ ก็สามารถจะขับไล่ตะขาบได้ โดยหากผสมน้ำมะกรูดลงไปอีกนิดหน่อย เพื่อเพิ่มกลิ่นและเพิ่มประสิทธิภาพในการไล่ตะขาบมากยิ่งขึ้น และต้องอย่าลืมโรยปูนขาวบ่อยๆด้วย เพื่อให้ไล่ตะขาบได้นานขึ้นนั่นเอง เพราะว่าการโรยปูนขาวนั้นย่อมมีวันเจือจางและหมดไป อาจจะโดนน้ำชะล้างหรือโดนลมพัดทำให้ปูนขาวระเหยหรือหลุดออกไปดังนั้นต้องมีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา วิธีต่อไปลองใช้ผงล้างห้องน้ำดู ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งในการไล่ตะขาบด้วยการใช้สารเคมี ง่ายๆ เพียงแค่โรยผงล้างห้องน้ำไปตามท่อน้ำและจุดที่คาดว่าตะขาบจะเข้าไปอยู่ เข้าไปพักอาศัยในบ้านของคุณ เท่านี้ก็สามารถไล่ตะขาบได้แล้ว แต่ต้องระวังและคอยเตือนคนในบ้าน โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีเด็กๆ ก็ให้ป้องกันอันตรายจากการสัมผัสผงล้างห้องน้ำนี้ด้วย เรื่องนี้ก็เป็นอันตรายต่อคนเช่นเดียวกัน ซึ่งวิธีต่อมาใช้ผงไล่ตะขาบ หรือว่าก้อนไล่ตะขาบโดยตรง และมีสเปรย์ไล่ตะขาบด้วย ตรงนี้ก็ต้องซื้อหากันมาตามร้านค้าหรือตามออนไลน์ต่างๆ เพราะว่าปัจจุบันมีการพัฒนาตัวช่วยในการไล่ตะขาบให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มีทั้งรูปแบบผงแบบก้อนและสเปรย์ มีความปลอดภัยสูงเนื่องจากสกัดจากสารสมุนไพร โดยจะส่งกลิ่นพิเศษช่วยไล่ตะขาบออกไปจากบ้าน และ 8 หลีกเลี่ยงวิธีกำจัดตะขาบด้วยการเหยียบหรือทุบ หลีกเลี่ยงการกำจัดตะขาบด้วยวิธีนี้ เพราะอะไร เพราะว่าเรื่องนี้มีเหตุผลที่ดี เนื่องจากว่าตะขาบที่ถูกเหยียบหรือถูกทุบนั้น จะปล่อยฟีโรโมนออกมา เพื่อช่วยดึงดูดตะขาบตัวอื่นๆ ให้เข้ามายังบริเวณที่ตะขาบตัวนั้นตาย ดังนั้นจะยิ่งเพิ่มปริมาณมากยิ่งขึ้น นอกจากวิธีการไล่ตะขาบแล้ว การดูแลไม่ให้มีน้ำท่วมขังก็ช่วยได้เป็นอย่างมากเลย ถ้าเราเห็นบริเวณไหนมีน้ำท่วมขัง เราก็ต้องรีบบำรุงรักษาดูแลจุดนั้นให้ดี วิธีป้องกันตะขาบไม่ให้เข้าบ้านเนื่องจากตะขาบเป็นสัตว์บก แต่ชอบอาศัยอยู่ในบริเวณที่ชื้นแฉะ และเมื่อมีฝนตกและน้ำท่วมขังขึ้น ท่วมแหล่งที่มันอยู่อาศัยตะขาบก็จะหนีไปยังพื้นที่ที่แห้งก็คือบ้านของเรานั่นเอง วิธีการป้องกันตะขาบไม่ให้เข้าบ้าน ก็คือการปิดช่องปิดร่อง ปิดมุมผนังต่างๆ หรือตามรอยแยกต่างๆ ไม่ให้ตะขาบเข้ามาแฝงตัวได้ วิธีดูแลบริเวณที่อยู่อาศัยไม่ให้รกรุงรัง และในการเรื่องกำจัดเศษอาหาร และควบคุมปริมาณแมลง เพื่อกำจัดแหล่งอาหารของตะขาบก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกัน และเรื่องรอยร้าวบนผนังบ้านแก้ได้ไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าตามผนังรอยแยกต่างๆนั้น ตะขาบเข้าไปแทรกตัวอยู่ได้ เรื่องนี้อย่าถือว่าเป็นเรื่องเล็กนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำอย่างไรเมื่อถูกตะขาบกัดกันดีกว่า เพราะว่าบางคนมีอาการแพ้มากแพ้น้อยแตกต่างกันไป 1. ความรุนแรงของอาการขึ้นอยู่กับขนาดของตะขาบด้วย อย่างที่ได้แจ้งไปตอนแรกว่ามีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ เขี้ยวพิษจะมีขนาดแตกต่างกันไป ซึ่งโดยปกติพิษของตะขาบจะไม่รุนแรงถึงแก่ชีวิต 2. อาการส่วนใหญ่ได้แก่อาการปวด อาการคัน บวมแดง และมีความร้อนบริเวณที่ถูกกัด อาจจะมีไข้ต่ำๆร่วมด้วย และอาการมักจะดีขึ้นเองภายใน 24 ชั่วโมง หรือบางคนก็ 48 ชั่วโมง แล้วแต่บางราย ข้อ 3 บางรายอาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียน เวียนหัวปวดหัว ต่อมน้ำเหลืองโต ซึ่งคลำได้เลย ต่อมน้ำเหลืองก็จะมีอย่างเช่นบริเวณใต้คางของเรา ถ้ามีต่อมน้ำเหลืองโตเราก็ต้องรีบพบแพทย์นะครับ แต่อาการต่างๆเหล่านี้ก็จะหายได้เองในที่สุด วิธีการดูแลตัวเองหลังถูกตะขาบกัดเราก็ต้องกินยารักษาตามอาการ ก็เช่นกินยาพารานั่นเองนะครับ หรือว่ายาแก้คัน เพราะว่าเมื่อเราถูกตะขาบกัดเราก็จะมีอาการปวดและอาการคันร่วมด้วย ข้อ 2 ล้างแผลให้สะอาดด้วยน้ำสะอาดหรือว่าน้ำสบู่ ข้อ 3 ใช้ยาหม่องหรือยาสามัญประจำบ้านทาบางๆ แต่วิธีนี้ปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจว่ายังใช้ได้ดีหรือไม่ เพราะว่าถ้าทายาหม่องมันเป็นความร้อน มันอาจจะไปกระจายจุดได้นะครับ เป็นการกระจายเลือดทำให้พิษอาจจะแพร่กระจายไปได้โดยเร็วนะครับ ข้อ 5 หากมีประวัติแพ้พิษตะขาบเมื่อมีอาการปวดมาก มีอาการหอบ มีอาการแน่นหน้าอก อาการเหนื่อย หรือมีไข้ขึ้น ไข้ไม่ยอมลดเลย หรือต่อมน้ำเหลืองโตอย่างที่แจ้งไว้ตอนแรก ก็ต้องให้รีบไปพบแพทย์นะครับ จะมีสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน หรือโรงพยาบาลต่างๆ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆ ก็โทรไป 1669 ก็ได้นะครับ ทั้งตะขาบ ทั้งงู ทั้งแมงป่อง และสัตว์มีพิษต่างๆ ชอบเข้ามาในช่วงหน้าฝน ดังนั้นทุกคนทุกบ้านต้องเตรียมตัวรับมือและป้องกันกันอย่างดีเลยนะครับ วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดน่าจะเป็นการดูแลรักษาบ้านตัวเองให้สะอาดอยู่เสมอนะครับ อย่าให้มีความรกรุงรังของขยะหรือของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ควรเก็บไว้ให้เป็นที่เป็นทาง ไม่ว่าตะขาบงูหรือแมงป่อง หรือสัตว์มีพิษต่างๆนะครับ ก็จะไม่ชอบความสะอาดทั้งนั้นเลย ดังนั้นเราต้องมาดูแลรักษาบ้านของเราเป็นอย่างดีนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือประสบการณ์และเกร็ดความรู้ดีๆ เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์ ถ้าหากคุณผู้ชมมีข้อคิดเห็นมีคอมเมนต์ใดๆที่เป็นประโยชน์ต่อผู้รับชมท่านอื่นนะครับ ด้วยวิธีการที่ดีกว่านี้ ใครมีวิธีไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแจ้งได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงจุดนี้ด้วย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆระบบจะได้แจ้งเตือนไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ